ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 16 ธันวาคม 2564
เปิดตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ โดย SET Index ล่าสุดนั้นบวกอยู่สักประมาณ
ค่ะ
5 จุดครับ เราอยู่ที่ 1,628 จุดโดยประมาณนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่ามีข่าวใหญ่จากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่หลายคนจับตามองกันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการ ออกมาพูดถึงทิศทางดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก่อนหน้านี้ครับมีการคาดหมายครับว่าด้วยอัตราเงินเฟ้อที่เริ่มมีการขยับสูงขึ้นอย่างชัดเจนของสหรัฐเนี่ยนะครับ น่าจะทำให้เฟดต้องมีการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ย รวมทั้งปรับลดขนาดวงเงิน QE เร็วกว่าที่คาดการณ์ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีความชัดเจนเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นไปตามว่าการกันเอาไว้ ก็คือเฟดนั้นมีการประกาศชัดเจนครับว่าจะมีการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยจำนวนทั้งหมด 3 ครั้งนะครับในปีหน้าจากเดิมที่เคยคาดการณ์กันไว้ว่าปีหน้าเฟดน่าจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสักประมาณ 1 ครั้ง แล้วค่อยไปขึ้นปีถัดไปเนี่ยหลายครั้งหน่อยนะครับ แต่ปรากฏว่าด้วยเงินเฟ้อที่ขึ้นมาอย่างเร่งตัว ก็เลยทำให้เฟดนั้นมีการพูดอย่างชัดเจนแล้วครับว่าปีหน้าน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้ง แล้วปีถัดไปจะมีการปรับขึ้นอีก 2 ครั้งนะครับ อย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่าเฟดจะออกมาบอกว่าตนเองจะขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งความจริงควรจะเป็นข่าวลบต่อตลาดหุ้นนะครับ แต่นักวิเคราะห์ก็มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขที่เฟดบอกความเร็วของการขึ้นดอกเบี้ยที่เฟดบอก เป็นไปตามความคาดหมายของตลาดส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าตลาดคลายความกังวลนะครับว่าเฟดอาจจะไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยที่เร็วกว่าที่ตนเองคาดการณ์กันเอาไว้ กลายมาเป็นข่าวบวกได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับตลาดหุ้นสหรัฐโดยเฉพาะดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวบวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเกือบ 400 จุดขึ้นมาได้ประมาณ 1% เศษนะครับซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงความคลายความกังวลของนักลงทุนที่กลัวกันว่าเฟดอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยที่รวดเร็วและรุนแรงมากกว่าที่คาด พอมีความชัดเจนแล้วว่าจะขึ้นเร็วมากน้อยแค่ไหน ตลาดก็เลยคลายความกังวลครับ
และแน่นอนนะคะว่าประเด็นดังกล่าวก็เป็นภาพหนึ่งนะคะที่ส่งผลทำให้การลงทุนทั่วโลกที่ก่อนหน้านี้ถูกกดดันจากปัจจัยดังกล่าวนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่านักลงทุนก็กังวลการว่าตัดสินใจอย่างไรก็เลยมีแรงเทขายก่อนหน้านี้นะคะ ดังนั้นภาพรวมของการลงทุนในเช้าวันนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นในโซนเอเชียต่างขานรับกับประเด็นดังกล่าวนะคะ ปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใส ยกตัวอย่างเช่นนิเคอีเองค่ะบวกขึ้นมากว่า 400 จุดเลยทีเดียวนะคะท่ามกลางสถานการณ์เรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนที่กำลังแพร่ระบาดทั้งในสหรัฐอเมริกาทั้งในอังกฤษ ซึ่งสถานการณ์ที่ดูเลวร้ายมากที่สุดนั่นก็คือในอังกฤษนะคะมีการระบุว่าณปัจจุบันจำนวนผู้ติดเชื้อรายวัน ปรับตัวแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมาแล้วค่ะ ซึ่งก็มีการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญระบุบอกว่าจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าในระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ จากระดับหมื่นไปสู่ระดับแสน และถ้าหากว่าปรับตัวขึ้นสู่ระดับแสนอาจจะแพร่กระจายไปได้ถึง 200,000 คนในไม่ช้า ในขณะเดียวกันนะคะ ภาพดังกล่าวก็อาจจะเป็นปัจจัยลดทอนนะคะทำให้ความต้องการใช้น้ำมันนั้นปรับตัวลดลง แต่ปรากฏว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ มีการรายงานสต็อกน้ำมันดิบที่ปรับตัวลดลงเกินกว่าที่คาดการเอาไว้ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าความต้องการใช้น้ำมันนั้นยังคงมีอยู่ในระดับสูงนะคะทำให้ราคาน้ำมันในตลาดเอเชียเช้าวันนี้ค่ะ เริ่มกลับมายืนเหนือ 70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้อีกครั้งนะคะสำหรับทางด้านของเวสเท็กซัสนะคะเช้าวันนี้ยืนอยู่ที่ 71 ดอลลาร์ 67 เซนต์ส่วนเบรนท์นั้นยืนอยู่ที่ 74 ดอลลาร์ 59 เซนต์ค่ะส่วนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทิศทางของราคาทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีความผันผวนนะคะ ต่ออัตราดอกเบี้ยก็ดี หรือแม้กระทั่งการลด QE เองก็ดีนะคะ เมื่อวานนั้นลงไปทดสอบจุดต่ำสุด 1756 นะคะ ต่อทรอยออนซ์นะคะ เป็นภาพที่ มีแรงเทขายกดดันลงไป แต่ปรากฏว่าพอรับรู้ข่าวนะคะ เรื่องของเฟดทันทีค่ะ มีแรงซื้อกลับคืนมานะคะ จนกระทั่งล่าสุดในเช้าวันนี้ ขึ้นมายืนอยู่ที่ระดับ 1,782 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นแรงเก็งกำไรที่ค่อนข้างจะหนาตาในช่วงเวลานี้นะคะ ที่ทุกสินทรัพย์ตอบรับกับประเด็นดังกล่าวค่ะ
ครับเรื่องของโอมิครอนนี่ก็น่าจับตามองนะครับเพราะว่าบางส่วนเขาก็คาดการณ์กันว่าถ้ามีการติดอย่างรวดเร็วแบบนี้จริงๆเนี่ยในระยะสั้นอาจจะเป็นผลกระทบเชิงลบแต่ถ้าคนติดกันเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับน่าจะมีภูมิคุ้มกันและถ้าหากประกอบด้วยว่าโรคนี้เนี่ยไม่ได้มีความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตจำนวนมากๆอาจจะกลายมาเป็นข่าวดีในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นไปได้เดี๋ยวต้องจับตามองกันนะครับส่วนช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์การลงทุนกันครับ
ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ เช้าวันนี้ตลาดหุ้นไทยยืนได้ในแดนบวกนะคะ แต่ว่าไปไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่ละค่ะ แนวโน้มการลงทุนจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณมงคลพ่วงเพตรา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ KTBST ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับหลายคนก่อนหน้านี้กังวลเรื่องของเฟดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วนะครับแต่พอประกาศออกมาจริงดูเหมือนตลาดจะตอบรับในเชิงบวกอย่างสหรัฐก็บวกเยอะหุ้นไทยบวกได้เล็กน้อยเรามองยังไงบ้างครับ
คือตลาดหุ้นสหรัฐเองอ่ะจริงๆต้องรอดูคืนนี้ครับวันนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาดูยังไม่ได้เพราะว่าเขาประกาศผลนั้นตลาดจะปิดอยู่แล้วนะครับส่วนตลาดเอเชียก็ตอบรับทางบวกนิดหน่อยนะครับส่วนหุ้นไทยเองนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าผลประชุมออกมาเนี่ยก็ตามคาดครับตามคาดแล้วประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ไกลคือไม่ได้รับผลกระทบทางตรง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้กระทบกระเทือนเท่าไหร่แล้วที่สำคัญถ้าเราสังเกตตลาดหุ้นไทยดีๆหุ้นไทยไม่สนใจเซ็ต
ค่ะ
คือหุ้นที่เล่นกันอยู่ทุกวันนี้ที่ขึ้นมาได้เนี่ยไม่ได้มาจากหุ้นเซ็ต50เป็นหลัก
อืม ครับ
นะครับมาจากหุ้นที่มาจากธีมอย่างเช่น EV อย่างเช่นเทคโนโลยี
ครับ
หรือหุ้นที่มีประเด็นเฉพาะตัวเป็นหลักเลยนะครับถ้าเกิดเราไปดู Impact ของหุ้นที่มีต่อเซ็ตเนี่ยทุกวันเนี่ยมันจะหน้านี้มาตลอดประมาณ3อาทิตย์แล้ว นะครับพวกนี้จะเข้าคิวมาแต่วันนี้พอผลประชุมเฟดออกมาปุ๊บเราจะเห็นหุ้นเพิ่มเข้ามาก็คือหุ้นธนาคาร
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หุ้น commodity ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นหุ้นกลุ่มที่ล้อกับการเติบโตทางเศรษฐกิจผมเคยประมาณว่าถ้าผลประชุมเฟดออกมาแล้วเนี่ยเขาปรับนโยบายการเงินเข้มงวดขึ้น
ฮะ
มันจะมาพร้อมกับมุมมองด้านเศรษฐกิจที่ดีขึ้นด้วยมันจะ sync กันอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้หุ้นที่ได้อิงกับเศรษฐกิจเนี่ยอย่าง
อืม
commodity เนี่ย
ครับ
จะขึ้นเลยตอนนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยตั้งแต่หุ้นจีนตลาดหุ้นจีนเปิดนะครับหุ้น commodity ของจีนเนี่ยขึ้นเป็นแถวเลย
อืม
ค่ะ
นะครับของไทยเนี่ยหุ้นถ่านหินหุ้น commodity ของเราก็ตามมาด้วย
ครับ
เพราะตรงนี้ผมก็เลยมองว่า ผลพวงจากการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเองนั้นเนี่ย เป็นบวกตามที่เราคิดไว้จริงๆด้วยนะครับซึ่งเราเองไม่เคยถอยด้วยซ้ำไปกับ การมองมุมมองของเฟดเองแล้วก็คำแนะนำของเราเองเรามองว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะเดินหน้าต่อไปโดยช่วงยิ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะดีขึ้นกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับ
อืมครับ
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะเราจะวางแผนจัดทัพยังไงดีล่ะคะหลายๆคนบอกว่าฉวยโอกาสล็อกกำไรกันไปก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่ากลัวความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
ครับ ครับ ครับคือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่สบายใจกับโอมิครอนเรายังไม่สบายใจกับเอ้ยเดี๋ยวคืนนี้ตลาดหุ้นอเมริกาเกิดลงขึ้นมาหุ้นพวกนี้หุ้นใหญ่จะลงเราเลี่ยงหุ้นใหญ่ไปก่อนหุ้นแบงก์เราไม่ต้องซื้อก็ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ ยกเว้น KTB ที่เราชอบนะครับ
อืม
แล้วก็หุ้นอะไรใหญ่ๆที่เรียกว่าไม่มีประเด็นช่วยยังไม่ต้องซื้อนะครับเราซื้อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีซื้อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ อืม
รถ EV นะครับ EA เนี่ยตัวแม่เลยเทคโนโลยีเองก็แพลตฟอร์มของตัวพวก
ครับ ครับ
digital economy เนี่ยก็ ตัว JMart พวกนี้ก็ประมาณนั้นซื้อแบบนั้นไปแล้วก็ซื้อหุ้นอะไรที่เรียกว่ามาด้วยปัจจัยเฉพาะตัวไปเราไม่ต้องกลัวฮะเพราะว่าเราแค่ไม่เล่นหุ้นในกลุ่มที่ไปอิงกับ
อืม
FOMC หรือหุ้นที่ไม่ค่อยอิงกับท่องเที่ยวเนี่ยผมเชื่อว่าหุ้นหลายๆตัวที่เราเล่นเนี่ยก็จะเอาตัวรอดได้
ครับ อืม
ผมว่าเลือกหุ้นเนี่ยเลือกหุ้นที่มูลค่าการ ง่ายๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยสมมติเราไม่รู้จะเลือกหุ้นอะไรเลยเนี่ยไปเปิดหุ้นดูว่าหุ้นตัวไหนมี Impact กับเซ็ตเยอะๆ
ครับ
10-20 อันดับแรกเอาหุ้นเหล่านั้นมาเล่นกัน
อืม อืม
ยกเว้นกลุ่มธนาคารที่ผมพูดไปธนาคารยังไม่ต้องเล่นก็ได้แต่ว่ากลุ่มตัวอื่นที่ไม่ได้กลุ่มธนาคารเนี่ยผมว่าเล่นได้น่าจะไหวนะครับ
ครับ อืมครับ
ครับวิธีการเลือก
อย่าง อย่างธีม EV เนี่ยหุ้นขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วเราชอบตัวไหนแล้วตอนนี้มันแพงหรือยังครับ
คือตัว top สุดนะครับตัว top สุดของ EA ก็คือ EA นะครับถามว่าแพงไหมแพงทุกตัวครับ
ครับ อืม
แต่ว่า เวลาเราคิดเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าวันนี้ PE แพงจริงๆเวลาเราคิดหุ้นเหล่านี้มันมาเป็นธีมของปีหน้าอย่างเช่นเวลาหุ้นเราบอกว่าหุ้นตัวนี้จะโกรธประมาณ
ครับ
100% ในอีก2ปีข้างหน้าเมื่อเทียบกับกำไรในปัจจุบันหมายความว่าราคาหุ้นจะต้องขึ้น
ครับ
100% นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจที่ กำไรจะขึ้นได้ 100% มันจะหนีไม่พ้นไอ้เทคโนโลยีกับตัว EV เนี่ยแหละ
ครับ
เราเลือกให้ถูกตัว
ค่ะ
เราก็จะได้นะครับมันผมคิดว่าความแพงแน่นอนครับวันนี้เราวัดแพงแน่ๆบางตัวติดแคชด้วยซ้ำไป
อืม ฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดมองข้ามไปในอนาคตเนี่ยมันกำไรมันจะลดกำไรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะไปกดค่า PE พวกนี้ให้ลดลงเหมือนกับเมื่อก่อนที่เราเคยเล่นกับหุ้นพวกการเงินสวัสดิ์ MTC เมื่อก่อนเนี่ยกับพวกหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยจะอารมณ์เดียวกันเลยนะครับ
ครับครับ อืมอืม
อือฮึ นอกเหนือจากนี้หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีล่ะคะพอจะแนะนำตัว top pick ที่น่าสนใจในการลงทุนช่วงนี้ได้ไหมคะ
ครับแต่ตัวเป็นตัวหลักๆของเราก็จริงๆก็คือตัวเจมาแหละแต่พวกนี้เราไม่ได้ทำบทวิเคราะห์เราทำเป็นบทวิเคราะห์ลูกเขาแต่เราบอกว่าด้วยหุ้นพวกนี้เจมาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มในอนาคตเนี่ยเจมาน่าสนใจที่สุดนะครับแต่
ค่ะ
อืม
เราก็ต้องยอมซื้อหุ้นแพงแต่ถ้าเกิดไล่ระดับลงมาเนี่ยเราสนใจตัว XPG นะครับ XPG เองจริงๆจริงอยู่ถึงไม่ได้ทำบทวิเคราะห์แต่ว่าลักษณะจะมาแนวเดียวกับเจมาคือเป็นหุ้นที่ทำพวก ที่ปรึกษาด้านการเงิน
ครับ
คนที่ปรึกษาด้านการออกโทเค็นพวกนี้
อืม
อาจจะเป็นหุ้นที่เรียกว่าอนาคตได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าเกิดเป็นตัวที่อยู่
อืม
ในคำแนะนำของเราตอนนี้จะเป็น XPG แต่ถ้าเกิดเอาตัวที่เป็น top สุดเนี่ยเราคิดว่า JMart เป็นตัว top สุดของหุ้นในสายนี้ครับในเวลานี้นะในเวลานี้
อืม ครับอย่าง
ครับ
FPG นี่ก็เงียบมาพักใหญ่เหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นจังหวะในการเข้าซื้อที่ดีไหมครับ
ใช่ครับผมว่ามองว่าเป็นจังหวะในการสะสมวันนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นตัวผลประกอบการเองยังไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนมากแต่ถ้าเกิดพอปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีของการออกโทเค็น
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็น utility token หรือเป็น investment token เนี่ยพวก XPG ซึ่งทำธุรกิจนี้โดยตรงเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้เราลงทุนในวันนี้เนี่ยเพื่ออนาคตมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าเราอยากเห็นหุ้นที่แบบ
อืม
เปิดแผนทุกอย่างตรงๆแล้วเนี่ย ต้องไปกัดฟันซื้อเจมาร์ทครับ
อืมอืม
ต้องไปกัดฟันซื้อตัวแพงไปเลยแต่ถ้าเกิดเราต้องรอดูอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมามองที่
ครับ
XPG ไว้ก่อนนะครับ
ครับโอเคเราเน้นหุ้นที่มี story เป็นหลักนะครับหุ้นถูกอาจจะไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมในการเข้าไปซื้อถ้าไม่มี story ในการ drive ให้ growth อะไรนะครับวันนี้ขอบคุณคุณมงคลนะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นหุ้นนะครับที่ทางคุณมงคลพุ่งเพตานะครับจาก KTBST แนะนำมานะครับยังมีหุ้นแนะนำจากค่ายอื่นๆนะครับมาฝากกันเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันดูนะครับ วันนี้ครับทางบล.ฟิลิปแนะนำเป็นตัว Centel STEC แล้วก็ AWC ครับ
ASL นะคะมองไปที่ CCET ค่ะ
ไอราแนะนำเป็นแบงก์ใหญ่อย่าง KBank ครับ
ด้านของ UOBK Here นะคะให้ไว้ที่กสิกรไทย ราม และก็ EA ค่ะ
ส่วนบล.กสิกรไทยแนะนำเป็นตัว TTB แล้วก็ Land and House นะครับ มาดูกิจกรรมที่น่าสนใจบ้างดีกว่า ผมชวนท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวงานกาชาดแต่ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เขาจัดแบบออนไลน์นะครับโดยธนาคารไทยพาณิชย์ครับได้มีการร่วมออกบูธในงานกาชาดออนไลน์ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
14 ถึง 27 ธันวาคมนี้นะครับโดยในปีนี้ครับไทยพาณิชย์เข้ามาในแนวคิด Happiness Sustain Innovation นะครับมิติใหม่แห่งความสุขที่ยั่งยืน สามารถสร้างความสุขได้ในทุกมิติผ่านนวัตกรรมเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งและยั่งยืนด้วย นอกจากนี้ครับยังมี Virtual Booth นะครับหลากหลายผลิตภัณฑ์และบริการที่จะมาตอบโจทย์ทุกความต้องการของทุกคน ก็ประกอบไปด้วยอย่างเช่นนะครับ Robinhood เป็นทางเลือกใหม่ของ Food Delivery ไทย 2 ก็คือแม่มณีแอปนะครับเป็นมณี Social Commerce Platform ที่จะมาช่วยให้การค้าขายในสะดวกสบายมากขึ้น 3 ครับคือ SCB Protect มีผลิตภัณฑ์ประกัน พร้อมนำเสนอความคุ้มครองที่ตรงใจคุณด้วยประกันออนไลน์ครับ 4 มี TikTok นะครับของทาง SCB Thailand ด้วยก็จะรวบรวมความรู้ดูเพลินผ่านคลิปสั้นๆ 5 ครับเป็น Get Rich นะครับเก็บเงินตามความฝันตารางคำนวณเงินออมแบบง่ายๆ 6 ครับเป็น Virtual Booth โครงการไทยพาณิชย์รวมใจไทยให้โลหิตเพื่อจัดหาและส่งมอบโลหิตให้ศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติของสภากาชาดไทย และ 7 เป็น Skin X นะครับเป็นแอปพลิเคชันพบหมอผิวหนังแบบออนไลน์ ท่านที่สนใจก็เข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับที่ www. งานกาชาดพิมพ์ภาษาไทยเลยนะครับงานกาชาด .com และ www.redcrossfair.com นะครับก็พอเป็นออนไลน์เนี่ยก็งานจัดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับท่านอยู่ที่ไหนก็เข้าร่วมงานได้ทุกที่ทุกเวลาฮะ
ค่ะ เรียกว่าจำลองพื้นที่จัดงานนะคะ เหมือนกับเราเข้าไปเล่นเกมนะแต่ว่าเราสามารถใช้เงินนะคะ
ครับ
เพื่อบริจาคหรือแม้กระทั่งนะคะ ร่วมกิจกรรมต่างๆ แล้วได้ของกลับมาจริง ๆนะคะเอาละค่ะ
ครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันในช่วงเบรกนี้นะคะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าปี 2565 จะวางแผนธีมการลงทุนที่น่าสนใจอย่างไร ห้ามพลาดค่ะ
กลับมาติดตาม Money Daily ในช่วงสุดท้ายกันนะครับ ช่วงนี้กลางเดือนธันวาคมแล้ว เพราะฉะนั้นใครจะวางแผนการลงทุนอาจจะต้องมองข้ามไปยังปีหน้าแล้วนะครับ
ค่ะ
ปีหน้าเราจะลงทุนกันอย่างไรดี เดี๋ยวไปคุยกันกับคุณตราวุฒิเหลืองสมบูรณ์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนจิตตะเวลนะครับ วันนี้มาร่วมพูดคุยกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบอยสวัสดีครับคุณแพน
ค่ะ คุณตราวุฒิคะมาประเมินสถานการณ์การลงทุนกันสักหน่อยนะคะ ปัจจัยหลักๆที่เราเพิ่งรับรู้ไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ รวมไปถึงภาพรวมของการลงทุนในปีหน้า 2565 เราประเมินยังไงบ้างคะ
คือจริงๆ ถ้าดูจาก ปัจจัยล่าสุดนะครับ เรื่องของอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ QE tapering ที่เราเพิ่งทราบผลกันไปเมื่อคืนนะครับ ก็เห็นได้ว่าทางฝั่งอเมริกาหรือฝั่งเฟดเนี่ยก็คือกังวลเรื่องอัตราเงินเฟ้อค่อนข้างมาก แล้วก็มีการเร่งทำตัว QE tapering มากขึ้น ส่วนอัตราดอกเบี้ยที่จะขึ้น 3 ครั้งในปีหน้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นในภาพใหญ่ๆเนี่ยก็คิดว่าการทำ QE tapering เนี่ยก็จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีความผันผวนชั่วคราวก่อน ซึ่งเขาบอกว่าก็น่าจะจบประมาณเดือนมีนาปีหน้าถูกไหมครับ ถ้าดูสมัยเบนเบอร์นันเก้สมัยก่อนที่เคยทำ QE tapering เนี่ยตลาดหุ้นก็จะลดลงมาถ้าจำไม่ผิดจะราว 5% นะครับแล้วก็กลับมาเป็นขาขึ้นเพราะนั้นเนี่ยคิดว่าในปีหน้าเนี่ยตลาดหุ้นโดยรวมเนี่ยก็น่าจะยังเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่าในช่วง 1-2 ไตรมาสแรกเนี่ยอาจจะมีความผันผวนบ้างพอสมควรครับ
อืมครับแต่แน่นอนแหละครับเวลาเราเลือกการลงทุนอาจจะต้องเลือกเทรนด์ที่มันโดดเด่นแล้วก็มีโอกาสให้ผลตอบแทนมากกว่าค่าเฉลี่ยปีหน้ามีเทรนด์อะไรน่าสนใจบ้างครับ
ถูกต้องครับปีหน้าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าหลักการลงทุนที่ดีเนี่ยคือตลาดหุ้นจะเป็นยังไงก็ตามสิ่งที่เราควรทำก็คือลงทุนในเทรนด์ที่ดีหรือธุรกิจที่ดีถูกไหมครับเพราะมันจะช่วยเราผ่านช่วงความผันผวนได้เพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยคิดว่า2เทรนด์ที่ค่อนข้างน่าจะมาชัวร์ๆเนี่ยก็คือตัว genomic นะครับหรือการแพทย์แบบแม่นยำการรักษาทางพันธุกรรมเลยเพราะว่าจากปีก่อนๆที่เริ่มมีการวิจัยทดลองในสัตว์แล้ว แล้วตอนนี้กำลังขอตัว FDA approve จากอเมริกาเนี่ย
ครับ
ปีข้างหน้าก็น่าจะเอามารักษาในคนได้ตัวธุรกิจนี้ก็น่าจะโตเยอะ อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นเทรนด์ที่ทุกคนค่อนข้างรับรู้และให้ความสนใจและรู้ว่ามาแน่นอนก็คือเรื่องของพลังงานสะอาด Clean Energy นะครับซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่ามีการประชุม COP26 แล้วก็คนทั่วไปเริ่มพูดถึงเริ่มมีการติดแผงโซลาร์เซลล์เริ่มบอกว่ารถข้างหน้าก็จะเป็นรถไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้าแล้วเพราะนั้นใน
ครับ
สนใจแตกต่างกันไหมคะ
จริงๆแล้วถ้าเลือกเป็นเทรนด์นะครับก็ถ้าให้คำแนะนำก็คือพยายามเลือกลงทุนที่เป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในเทรนด์นั้นๆหรือว่าตัว
ค่ะ
ETF ที่ลงทุนในเทรนด์นั้นๆเลยเพราะว่าการลงเป็นแบบเทรนด์แบบนี้เขาจะไม่ได้ไปจำกัดว่าต้องลงแค่ประเทศไหนก็คือถ้าธุรกิจไหนที่เป็นธุรกิจที่ดีอยู่ในเทรนด์นี้เราก็สามารถลงทุนได้ในทุกๆประเทศเลยครับก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยได้รับผลตอบแทนจากตรงนี้คุ้มค่ากว่าเพราะอย่างเรื่องของ
อืม
Clean Energy เนี่ยจริงๆแล้วประเทศจีนเนี่ยมีธุรกิจดีๆหลายอันที่เป็นผู้นำในตลาด Clean Energy มากกว่าสหรัฐอีกเพราะฉะนั้นถ้าเราลง
ครับ
Clean Energy โดยรวมแบบนี้ครับก็ลงได้ทั้งฝั่งสหรัฐหรือฝั่งจีนไม่ต้องเลือกประเทศก็ได้เรา คิดว่าไม่เลือกประเทศครับเลือกผู้ชนะดีกว่า
อืม
แล้วเรารู้ว่าClean Energy น่าจะเป็นอุตสาหกรรมผู้ชนะและมาแทนธุรกิจพลังงานแบบเก่า
ครับ
อันนี้ครับเราก็จะได้ประโยชน์
ครับก็คือเราแนะนำให้เกาะเทรนด์มากกว่าเกาะภูมิภาคตอนนี้เราไม่ได้ลงทุนโดยโฟกัสไปที่ภูมิภาคไหนเป็นพิเศษแล้วคือเน้นธีมหรือว่า story ของเรื่องราวนั้นๆแล้วประเทศไหนบริษัทไหนดีเราก็ไปลงทุนได้หมดแบบนี้น่าจะเป็นทางที่ดีกว่านะฮะ
ถูกต้องครับ ในต่างประเทศเนี่ยเทรนด์นี้เริ่มมาสักพักประมาณสัก3ปีแล้วครับที่เลือกการลงทุนเป็นแบบ thematic ก็คือเลือกเป็นธีมแล้วก็ borderless ก็คือไม่จำกัดประเทศและเอาธุรกิจที่ดีเพราะว่าถ้าเรามองเนี่ยสิ่งนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะเหมือนเรามองว่าเฮ้ยเราลงทุนกลุ่มค้าปลีกที่ไทยถูกไหมครับเพราะสมัยก่อนค้าปลีกที่อเมริกามันโตมา
ครับ อืม
หรือลงหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยตอนนั้นในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็บอกถ้างั้นเราก็ลงค้าปลีกทั่วโลกหรือลงโรงพยาบาลทั่วโลกไปเลยหรือลงสนามบินทั่วโลกมันก็ต้องดีถูกไหมครับเพราะมันเป็นธุรกิจที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของคอนเซปต์ว่าปัจจุบันคนเลยมาลงทุนในธีมพวก
ค่ะ
Cloud Computing E-commerce Fintech Genomic Clean Energy พวกเนี้ยเยอะขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องจำกัดว่าอยู่ในประเทศไหนครับ
ค่ะทีนี้ปีหน้าเราจะวางแผนจัดสรรพอร์ตการลงทุนยังไงให้เหมาะสมดีคะ
อืม
สำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทุนเป็นแบบธีมเนี่ยก็มองว่าอาจจะค่อยๆเริ่มจัดสรรนะครับเริ่มจากแบ่งพอร์ตที่เรามีครับประมาณสัก
ค่ะ
10% เนี่ยเอามาลองลงทุนในธีมก่อนเพราะว่าจากผลการทดสอบย้อนหลังเนี่ยในช่วงประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมาครับ ระหว่าง Index นะครับลงแค่ Index ธรรมดา S&P 500 กับลงที่เป็นธีมเนี่ยทุกๆประมาณ 10% ของพอร์ตที่คุณแบ่งมาลงแบบ thematic ที่มันกำลังเติบโตแบบนี้ครับก็จะให้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นประมาณ 0.7% ของพอร์ตโดยรวมนะครับแล้วก็ถ้าคุณลงถึงจุดหนึ่งจริงเนี่ยความผันผวนมันจะลดลงด้วยเพราะว่าธุรกิจที่เป็นการลงทุนแบบ
อืมครับ
index ยุคเก่าเนี่ยบางทีบางช่วงธุรกิจยุคเก่ามันก็อาจจะเป็นขาลงถูกไหมครับเรายังมีตัวที่เป็นขาขึ้นมาช่วยดึงผลตอบแทนช่วยปรับความผันผวนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่ค่อยเคยลงทุนก็อาจจะแบ่งมา
ครับ
10-20% ก่อนถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากโฟกัสในตัวที่เป็นการเติบโตมากขึ้นก็อาจจะประมาณสัก 40-50% นะครับค่อยๆกระจายพอร์ตมา
โอเคได้ครับถ้าอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมเดี๋ยวไปใช้บริการของจิตตะเวลก็ได้วันนี้ขอบคุณคุณตราวุฒินะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นไอเดียสำหรับการลงทุนนะครับปีหน้าเราอาจจะต้องโฟกัสไปที่ธุรกิจที่มีการเติบโตอย่างโดดเด่นนะครับ
อา ใช่ค่ะแล้วเราก็จะได้เห็นนะคะสังเกตโอกาสและการเติบโตได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะลองมาจัดสรรพอร์ตการลงทุนแล้วก็มองหาธีมเหล่านี้กับรายการของเราได้เป็นประจำทุกวันแล้วค่ะพรุ่งนี้ 10:05 น.กลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ